สวัสดีจ้า สวัสดี FC ช่องลำภูชาแนลทุกคนนะคะ วันนี้พามาชมคลองน้ำที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะทุกคน อันนี้คือกอไผ่ค่ะ กอไผ่นะคะ เพราะว่าปีนี้น้ำน้อยค่ะทุกคน ทุกปีที่มาเนาะค่ะเนาะ ทุกปีที่มาพี่ปูมา น้ำจะเยอะมากค่ะ จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะน้ำ ปีนี้น้ำน้อยมากนู่นค่ะ ที่เด็กๆเล่นน้ำเห็นน้ำ ทุกปีมาน้ำจะเยอะ ปีนี้แล้งค่ะ ประจวบ อันนั้นสวนมะพร้าวนะคะ สวนมะพร้าว เป็นสวนของบ้านแฟนพี่ปูเองค่ะ สวนนั้นเพิ่นก็จะปลูก มีปลูกกันนะเนาะค่ะเนาะ มีสวนมะพร้าวแต่ว่าข้างล่าง ข้างล่างค่ะ เพราะว่ามะพร้าวจะต้นสูงแล้วค่ะ ข้างล่างเพิ่นก็จะเป็นปลูกเป็นในนั้นค่ะ เนี่ยนะคะ มองเห็นอยู่ค่ะ สับปะรดค่ะ ทุกคน สับปะรด แต่สับปะรดไม่ใช่สับปะรดที่เราเอาไปทานกันค่ะ เป็นสับปะรดส่งโรงงาน เพิ่นจะปลูกสับปะรด อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานค่ะ หลานชายเพิ่นแบบบางครั้งเพิ่นขี้เกียจขับรถข้ามคลองไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเดินลัดมาตรงนี้ เดินลัดมาแล้วเพิ่นก็จะไต่สะพานตรงนั้นไปค่ะ เป็นสะพานไต่ไป ขึ้นไปสวนมะพร้าวค่ะ ขึ้นไปสวนมะพร้าว มะพร้าวก็จะโตสูงมาก เพราะว่าปลูกไว้ตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเขตแดน ตรงที่ยายปูยืนนี่ก็จะเป็นสวนของญาติกันค่ะ เป็นสวนของญาติกัน แค่คลองกั้นเนาะค่ะเนาะ แค่คลองกั้น เดี๋ยวพี่ปูจะพาขึ้นไปดูอาชีพของหมู่บ้านเพิ่น คนอำเภอกุยบุรี อาชีพเพิ่นหลากหลายมากค่ะทุกคน เพิ่นก็จะทำว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะ มีสวนว่านหางจระเข้ ก็จะมีมะพร้าวเนาะค่ะ ก็จะมีมะพร้าว มีขนุน มีฝรั่งค่ะ มีฝรั่งหลากหลายค่ะ อันนี้คือคลองเลยค่ะ สมัยก่อนเห็นเพิ่นพูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คลองจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คลองกว้างมาก แต่ว่าทุกวันเหมือนตื้นขึ้น นี่ค่ะ นี่คือคันคลองเลยค่ะ นี่คันคลอง น้ำจะลึกมาก สมัยแต่ปู่แต่ย่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือคันคลอง เป็นคันคลองค่ะ แต่ทุกวันนี้ตื้นขึ้นมาหมดแล้วค่ะ มันเป็นยังไง นี่ค่ะ นู่นคลองเดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียวค่ะ แค่ข้ามเหมือนประมาณว่าคลองเล็กๆค่ะ ตรงที่นู่นค่ะ เห็นน้ำ เด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่ เดี๋ยวพี่ปูจะพามาดูอาชีพเนาะค่ะเนาะ อาชีพเพิ่นที่บ้านเรากับอาชีพไม่ค่อยเยอะหลากหลายเหมือนแถวนี้ อันนี้ก็จะมี นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นว่านหางจระเข้ค่ะ เป็นสวนว่านหางจระเข้ เขาจะทำว่านหางจระเข้ส่งโรงงานเหมือนกันค่ะ เขาจะตัดใบเนาะค่ะเนาะ ตัดใบขาย นี่ค่ะ ตัดใบขายเขาจะวางเป็นน้ำหยด แต่สวนนี้เขาทำเป็นสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ต้องรดน้ำนะคะ ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำนี่ค่ะ อันนี้คือสวนว่านหางจระเข้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่ ลงมาจากถนนใหญ่ เข้ามาในสวน ก็มีกล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเนาะค่ะเนาะหอมทองหอมกะเหลียงอะไรเขามีหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนของญาติ อันนี้เป็นสวนของญาติค่ะ แค่คลองขั้นกันแล้วเฉยๆ ก็เชิญก็จะข้างล่างต้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะไม่ให้ที่สูญเปล่าเพิ่นก็จะทำมัน ปลูกมันกันค่ะ พี่ปูไม่รู้เนาะค่ะเนาะว่าตรงนี้มีต้นมะขามเทศ พี่ปูไม่ได้เอาไม้มาซอย ต้นมะพร้าวก็สูงมากแล้วทีนี้เขาก็ปลูกลูกต้นที่สูงเขาก็จะตัดลงเนาะค่ะเนาะเขาก็จะปลูกใหม่ขึ้นมาทดแทน ปลูกใหม่ขึ้นทดแทนต้นเก่า อาชีพที่หลากหลายของ คนประจวบเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านพี่ปูอีสานใต้ก็จะไม่ค่อยมีอาชีพเยอะ อย่างมากก็หน้าแล้งทำนาเสร็จก็ปลูกมัน ปลูกมัน พอปลูกมันเสร็จก็ทำนาข้าวแค่นั้นค่ะ ไม่มีอาชีพหลากหลายเหมือนแถวนี้ แถวนี้ก็จะมี สวนมะพร้าว มีเขาทำมันก็ค่ะ มีปีนี้เห็นเขาลงมันเนาะค่ะเนาะมีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยกะเหลี่ยง มีว่านหางจระเข้ มีสับปะรดค่ะ หลากหลายอาชีพหลากหลายมาก แต่แถวบ้านพี่ปูอาชีพไม่เยอะ มาอยู่อำเภอกุยบุรีนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่ปูอยู่กุยบุรี จะอยู่ถึงวันที่25แล้วก็จะกลับไปสระบุรีค่ะ ไปเที่ยวสระบุรี2 คืน พี่ปูมาตั้งแต่วันที่14ค่ะ พี่ปูมาตั้งแต่วันที่14แต่มาอยู่สระบุรี2 คืนเนาะค่ะเนาะมานอนสระบุรี2 คืน แล้วก็มากุยบุรี กุยบุรีมาได้3 คืนแล้วค่ะ จะอยู่ถึงวันที่25เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่ปูจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศ ที่หลากหลายมาให้ทุกคนชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องลำภูชาแนลขอบคุณมากมายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ